มาเลยครับมาเบิ้งรีวิวนะครับชีวิตคนเลี้ยงแพะนะครับ คันมีบักเกษตรนะครับถึงบักกะถินเนี่ยครับ ถือเป็นทองคำของคนเลี้ยงแพะเลยครับ วิชาการนี้คือบักเกษตรนี่แพะสีมากินครับจริงๆมันก็มากินพวกหญ้า แพงกูล่า หญ้าหวานเนเปียกินเบิดแล้วครับ แต่ว่าถ้าเขาบ่มีพื้นที่ปลูก นะครับ หลักๆเลยครับพวกเกษตรเนี่ยครับแพะกินดีครับ กินดีแล้วครับ เห็นไหมคุณค่าทางอาหารกับ วัดกันเป็นวิชาการก็คือสูสีกันแล้วครับกับอัน หญ้าแพงกุล่าหญ้าเนเปียหวานนะครับคุณค่าทางอาหารของมันครับแต่ว่าอันนี้คือเขา บ่ต้องเสียต้นทุนครับ หาตัดเอาโลดครับ กลางป่าหลายโพดครับผมนี่ครับ แล้วก็สิไปท้ายแพะให้เบิ้งนะครับผม เด้อพี่น้อง วิชาแพะ ถึงเวลาอาหารแล้วลูกลงมาอาหารของเธออาหารของเธอของชอบนะครับผักเกษตร เนี่ยครับ ถ้าเบิ่งนี้มันกินนะพี่น้องมันจะกัดกินเบิดเลยครับ กัดกินเปียกกินเสี่ยงคอนร่อนเบิดแล้วครับแพะ พามาดู นี่ครับ
อาหารเปลี่ยนแปลงไหม
อันนี้จ่าฝูง ตัวคุ้มฝูงครับ
คือมือกินได้หยา
ชื่อบักฟ้าสางครับ
ฉีดยา
นี่แหละครับแพะ เห็นจังซี่นี่กินข้าวเดียวระเบิดแล้วครับเนี่ยของแซ่บมัน
อันที่เขาขึ้นไป
ให้กินรอบนี้เราอีกรอบจะหมูเหมือนพ่อ
พูดแล้วบ่ายสองบ่ายสามพูดแล้ว
มือละสองรอบบ่ครับ
มือสองรอบ
ครับเศร้า
หยา
อีกเที่ยวนึง
หยา
ก็หญ้า อีกรอบนึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่
เออบ่ายสองบ่ายสาม
หลังระหว่างนั้นอยากห้องมันห้องลงไปนะครับ
เป็นอาหารในรสชาติมันจะเป็นเรื่อง อันนี้ไปใส่กับ